ว้าว หลังจากตี้ห่างหายจากก๋านจ่อมเบ็ดไปเมินขนาด มัวแต่ไปเป๋นสาวสวนทุเรียน วันนี้กลับมาแล้วเจ้า ได้เวลาจ่อมเบ็ดแล้ว มาลุ้นกั๋นเลย วันนี้มาแอ่วหาต้อมกับหนิงตี้จันจว้าฟาร์มปลาคาร์ฟ ต้อมก็เลยจวนไปตกสปิ๋วตี้บ่อหลังบ้าน เป๋นบ่อธรรมชาติ จ่อมไปเมินอะละอยู่เจ้า มีป๋ากิ๋นเบ็ด ไก่ก็สะวืดเบ็ดแล้วก็ขะใจ๋หมุนมา ป๊าด ป๋าตั๋วนี้ดิ้นแฮงขนาดเลย ไก่บ่ได้มีฟีลหมุนหลอกจี้อี้มาเมินแล้วเจ้า ตื่นเต้นขนาด เบ็ดสองหลังไปหวันกั๋น ต้อมก็ขะใจ๋หมุนเบ็ดแหมอันขึ้น ป๋าตั๋วนี้แฮงนักนักเจ้า ไก่ก็ก่อยๆ หมุนเบ็ดเข้ามา หันเป๋นตั๋วสีส้มๆ แต่บ่ฮู้ว่าเป๋นป๋าอะหยังนะเจ้า แต่แฮงนักขนาดเลย ต้อมก็ขะใจ๋จ้วยตักขึ้นมา ไอ้แต้มก็ลุ้นอยู่ตังบน ได้ขึ้นมาแล้วเจ้า ป๋าอะหยังก็บ่ฮู้ สีส้มงามงาม จากนั้นก็ก่อยๆ ปลดขอเบ็ด แล้วก็ยกขึ้นมาผ่อเจ้า หนักอะละเน่อ ถ้าจะโลป๋ายปู้นเนาะ แต่ว่างามขนาดนี้บ่กล้ากิ๋นหรอกเจ้า ไอ้แต้มก็เลยเอาปิ๊กบ้านแล้วก็เอาไปเลี้ยงดีกว่า ตั๋วตี้สองตวยมาแหมแล้วเจ้า แต่ตั๋วนี้เป๋นป๋าสะเด็ดน้อย ไก่ปลดขอเบ็ดคนเดียวบ่ได้ ต้อมก็เลยมาปลดหื้อ ต้องยั้งจ่อมเบ็ดก่อนเจ้า ฝนลงเม็ดแล้ว เดี๋ยววันอื่นก่อยมาจ่อมใหม่